สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ Dolla duck นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับ PUBG Mobile และ Speed Quantum ของเซิร์ฟไทยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวซีซั่นที่สาม Royal Pass นะผมก็เมื่ออัปเกรดเป็น Elite Royale Pass จะได้รับ รางวัลมูลค่า สองหมื่น ยู ซี นะผมก็คือ สองหมื่น คูปองนะครับ ก็ ก็วันนี้เราจะมารีวิวกันนะ ถามว่าพี่ได้ฟรีไหมครับพี่เขาจ่ายไหมพี่เขาจ่ายครับผม เราก็เลยมารีวิวนะครับ ก็ เอ้ยกดออกไปโอเค อันนี้ผมผมผมไม่ได้ซื้อนะ แต่ ทีมส่งมาให้นะครับ คือลูกรักเจมลูกรักเจม อันนี้ ลูก <coughs> รัก จี เอ็ม นะครับ โอเค อันนี้เขาก็ส่งมาให้ผมแล้วนะ โอเค สิ่งที่เราจะได้ก็คืออย่างแรกนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมาก Royal Elite Upgrade Plus นะครับ ขอรับนี้ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ของรางวัลคุ้มไหมคุ้มมากครับสำหรับ รู้สึกว่าจ่ายแค่ หนึ่งพันหกร้อยคูปองนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเปิดโพยก่อน ทำไมรู้สึก เน็ตกากาก สาม บี แล้วเหรอสาม สาม บี สาม บี อยากจะมีเรื่องกับเราหรือเปล่า โอเคนี่ผมเจอละ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวก่อนนะครับ ก็ โอเคนะผมก็ระบบ Royal Pass นะผมก็ของซีซั่นก่อนจะหายไปนะครับ ก็จะถูกรีเซ็ตทั้งหมดเลยนะ ที่เป็นพวก ที่เป็นที่แรกเนี่ยคือจะหายไปเป็นศูนย์นะครับ ก็ ทุกๆหนึ่งแต้มของ อาร์ พี นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับก็คือใช้ทั้งหมด หนึ่งอันก็คือใช้สามสิบห้าคูปองนะครับ เข้าใจหรือเปล่า ไอ้นี้คือถ้าครบหนึ่งร้อยช่องนะก็คือหนึ่งร้อยคูปองก็คือคูปองละหนึ่งช่องโอเคไหมคูปองละหนึ่งหน่วย ถ้าเกิดหนึ่งร้อยก็หนึ่งร้อยคูปอง แต่อันนี้ผมมีหกสิบห้าก็คือมันจะเหลือแค่สามสิบห้า แล้วทุกๆการซื้ออ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคมา แล้วก็ถ้าเกิดพี่ฮะ พี่ครับ ถ้าเกิดเติมเนี่ยมันมีสองแบบนะครับ ก็คือ Elite Upgrade ก็คือปกติมันจะมีมันจะได้มันแค่ราคาหกร้อย ยู ซี นะครับ ก็คือสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็จะได้แค่ แบบปกติก็คือมันจะปลดล็อกแถวด้านล่าง แต่มันจะไม่มีเลเวลเพิ่มมาให้ แต่สมมุติถ้าเราซื้อแบบ Elite Upgrade Plus อ่ะ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย คูปองนะครับ ก็ราคาตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ถ้าซื้อกับแพ็กเกจนี้จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย นะครับ ที่ผมเคยซื้ออยู่ ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย นะครับ อันนี้ ยี่สิบสี่ คูปองก็อันนี้ แปดร้อย ครับ แล้วก็บวกอีก บวกอันนี้ไปด้วยอีกสาม อีกหกร้อย ก็เติมประมาณไป หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะรับของรางวัลแถวล่างได้นะผม ก็ถามว่าอันแรกรับได้ไหมพี่ อันแรกก็รับได้ครับ อันนี้ก็รับได้ แต่ว่ามันจะเพิ่ม ยี่สิบห้า เลเวลกลายเป็น เราก็จะอยู่ที่ ยี่สิบหก ทันทีเลย แล้วสมมุติถ้าผม เอาของที่มันอยู่ในนี้นะครับ ที่ผมเคยดองไว้นะ ก็คือเป็นของซีซั่นก่อน ซีซั่นก่อนก็คือ นี่ไง Royal Pass ของซีซั่นสามครับ ก็กดใช้ไปเลย แล้วเราก็จะอัปเกรดเป็นเลเวล เลเวลสามสิบเอ็ดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ผมว่าถามว่าคุ้มหรือเปล่าพี่ ผมว่าคุ้มมากนะ ถามว่าทำไม คือมันคุ้มอะง่ายๆว่ามันคุ้ม โอเค ผมจะกดรับหมดเลยแล้วกันนะครับ ก็โอ้โห คุ้มมากนะ ได้ โอ้โห ได้ผ้าพันคอใหม่ด้วย เดี๋ยวขอนี้ก่อนนะครับ นี่ก็ได้ลายเครื่องบินใหม่มาหนึ่งอัน ได้ลูกซอง Golden Sand นะผม ก็คือทะเลทรายสีทองเหรอ น่าจะประมาณนั้นนะ แล้วก็นี่ได้รูปเป็นเบสบอลนะครับ แล้วก็ได้ลายเครื่องเครื่องบินด้วยนะ หน้ากากเสี่ยงภัย อันนี้ผมชอบมาก ผมว่ามันมันดีนะ มันสวยดี แล้วก็ได้ชุดคลุมเสี่ยงภัย ได้ร่มชูชีพ หมาคลั่งเหรอ โอเค โอ้โห สวยนะ ก็จะได้ท่าเต้นมาหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าเราซื้อแบบ Elite Upgrade Plus แล้วก็ อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง สอง ได้รถ ได้เครื่องบินดิไม่ใช่รถ แล้วก็ได้ของซีซั่น ซีซั่นสี่มาอีกห้าร้อยนะครับ แล้วก็ได้คูปองมาสามสิบ แล้วก็ได้กล่อง อันนี้มาด้วย คูปองอีกสามสิบเป็นหกสิบ แล้วก็บัตร บัตร บัตรเช่าห้องหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ทำไมหน้ากากผมได้สองอันวะ ผมคิดไปเองหรือเปล่าวะ เอาได้แค่อันเดียวนะครับ โอเคหลอนเอง แล้วก็ได้ท่าเต้นสองท่าเต้นนะครับ โอเค ก็คุ้มอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง ลองดูอันนี้ก่อนนะครับ คุ้มอยู่นะ ผมได้ หน้ากากนี้มาด้วยวะที่ผ้าไอ้ผ้าพันคอดิไม่ใช่หน้ากาก แล้วก็ช็อปรู้สึกมีกล่องใหม่ด้วยนะ ก็คือเป็นกล่องอันนี้นะครับ โอเค ก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ PUBG Mobile Lightspeed Quantum ด้วยครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ insert เพจมาด้วยแล้วกัน ก็แนะนำไปกดไลค์เพจเขาด้วยนะ เขาจ่ายมา <laughs> อย่าลืมไปกดไลค์เพจเขาด้วยล่ะ โอเค ถ้าไม่มีเขานี่ผมก็ไม่มีตังค์เติมนี้นะครับ โอเค Elite Upgrade Plus อัปเดตครับ เราขออนุญาตถอดหัวนี้ก่อนนะครับ โอ้โห อย่างแจ่ม อย่างเท่อะ คือเท่มาก เท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะ แล้วก็ได้ชุดนี้มานะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แล้วก็รู้สึกได้ skin นะครับ skin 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 สีทองนะครับ ผมว่าสวยนะ ถ้าคือถ้าปรับภาพสวยๆนี้ยิ่งเท่มาก แล้วก็ร่มอันใหม่นะครับ อันนี้เป็นร่มที่ผมมีอยู่คนมีอยู่คนเดียวนะ มีอยู่ไม่ถึงห้าคนในเซิร์ฟนะครับ ที่มีร่มแบบนี้นะ อันนี้ก็จะมีเป็นของแถมนะครับ แล้วก็ลายเครื่องบินรู้สึกได้แบบใหม่มาด้วย อันนี้สวยอยู่นะ อันนี้ก็สวย ผมใช้อันนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็รู้สึกได้บัตรนี้มา เดี๋ยวเราจะเปิดเลยกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปเปิดเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูของท่าเต้นก่อนครับ ท่าเต้นใหม่ได้มาทั้งหมด สามอันนะครับ ไม่ใช่ดิ มีหนึ่ง อันนี้หนึ่งนะ ผมจำได้ละ อันนี้หนึ่งอัน เออใช่มีแค่สองอันนะครับก็คืออันนี้กับอันนี้นะครับที่ผมได้มา โคตรเท่มันมีท่าปาดคอไหมคืออยากคืออยากได้ท่าปาดคอมาก กับอันนี้ผ้าพันคอใหม่ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับโอ้โหสวยมาก เค โคตรสวย เขาถามว่าพี่ครับตามคือเติมอะไรเติมแบบไหนคุ้มกว่าผมก็แนะนำให้เติมแบบ Royal Upgrade Elite Pass นะครับถามว่าทำไมคือมันคุ้มอ่ะคือมันคุ้มมาก ไหนแล้วว่าอันที่เราได้มาอันใหม่แต่ผมใช้รูปเดิมนะโอเค ตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ อืม เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดีกว่าเออใช่ใช่ผมลืมเปิดกล่องเลย ผมได้นี้มาสองกล่องนะครับก็ถามว่าในกล่องมีอะไรบ้างเนี่ยผมจะมาให้ดูแล้วกันนะครับก็ของแรสุดก็น่าจะเป็น เอ็ม สี่ เอ็ม สิบหก สีทองนะครับแล้วก็อันนี้เป็นหน้ากากสีทองนะครับ ก็เป็นของที่แรมากถามว่าอัตราการเปิดได้เท่าไหร่พี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เปิดประมาณยี่สิบกล่องนะครับถ้าคุณดวงแบบครึ่งครึ่งกลางๆก็จะได้ไปนะแต่ถ้าคุณดวงซวยก็ ไม่ไม่น่าจะได้ไป โอเคแต่สำหรับผมผมว่าผมได้อยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นคนดวงดีนะ อันนี้เป็นสกาสีอะไรวะ Blue Dimension เหรอ Dimension Scar อันนี้คุ้นๆเหมือน skin คล้ายเซียเจลเลยเหมือนไอ้ที่มันเป็น blue อ่ะ คุ้นๆอยู่โอเคเดี๋ยวผมลองเปิดกล่องดูแล้วกันนะครับ ข้อความ ตอนแรกเขาตอนแรกผมคิดว่าเจมจะส่งมาให้ในจดหมายนะแต่เขาบอกว่าเขาส่งมาให้แล้วนะแต่ว่าต้องแบบว่าต้องไปกดซื้อก่อนแล้วผมก็ลองไปกดเพิ่มเลเวลดูตกลงแม่งได้เลยนะผมงงอยู่ว่ามาจากไหน โอเคเรามาเปิดเลยก็แล้วกันนะครับไม่พร่ำพร่ำพุ่มพร่ำทำเพลงโอเค <sighs> ดีเกินผมว่าเราต้องใส่ชุดกากก่อนนะ ใส่คือใส่ชุดแบบนี้แล้วกันนะใส่ชุดบ้านๆ โอเคไปเพื่อน แต่สำหรับผมผมว่าผมได้อยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นคนดวงดีนะสวยพี่สวยครับผมแตกสองเลย โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องอีกอันหนึ่งนะครับ เรามีอย่างละอันนะครับเดี๋ยว ผมจะเปิดอันไหนดีก่อนดี มีสองอันอย่างละอันเนาะส่วนตัวผมอยากได้รถนี้นะ ผมว่ามันสวยนะเปิดเลยแล้วกันนะครับ ดีเกินดีเกิน โอ้ยโอเคคุ้มอยู่คุ้มอยู่ผมชอบนะผมชอบอยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ได้หมวกอะไรมาก็ไม่รู้ผมว่าน่าน่าจะเข้ากันอยู่นะโอเค เข้ากันแหละ โอเคถือว่าคุ้มอยู่คุ้มอยู่ทุกคนคุ้มอยู่ทุกคนคุ้มอยู่ผมว่าคุ้มอยู่ไง โอเคสวยอยู่สวยอยู่ ผมชอบนะจริงๆ ผมชอบทุกคน อย่าเถียงผมผมชอบก็กล่องนี้ผมดองมาเยอะมากนะก็มีโคตรเยอะอะ ที่ผมดองไว้ เดี๋ยววันไหนสักวันเดี๋ยวผมจะเปิดการ์ดมาให้ไล่ยิงผมกันแล้วกันนะครับ ก็ตั้งแต่ เอส หนึ่ง ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะกล่องนี้ ถือว่าเป็นนักเป็นนักดองที่แท้ทรู โอเค อันนี้น่าจะไม่มีแล้ว แล้วก็ ไปฝากกดไลค์กดแชร์ ของเพจ PUBG Mobile ด้วยนะ ถามว่าเขาจ่ายไหมพี่เขาจ่ายครับผม ก็เขาเป็นคนสนับสนุนทำให้ผมมีไอ้นี้มานะ ก็คือ Elite Upgrade Plus นะครับ ก็แนะนำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Dolla duck แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ PUBG Mobile Thailand ด้วยนะผม ก็เป็นเพจที่คอยบอกข่าวสารเกี่ยวกับการอัพ patch หรือว่าการอัพหรือว่าการ re-rank ครับ ก็จะบอกในเพจนั้นหมดเลยนะผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Dolla duck ด้วยนะผม ส่วนนี้ผมไปก่อนนะผม บ๊ายบาย ไปละ เจอกัน
Nothing can bring us down, 'cause we are together.